สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Tarot Card for Awakening วันนี้แม่หมอก็จะมาในหัวข้อ จักรวาลกำลังจะเปิดเส้นทางใดให้กับเพื่อนๆ เชื่อว่า เพื่อนๆอยากได้รับข่าวดีกันแล้วเกี่ยวกับการเดินทางมาทางด้านจิตวิญญาณ แม่หมออ่านไพ่สไตล์สายจิตวิญญาณนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กันด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เพื่อนๆได้ ให้กับแม่หมอคนนี้นะคะ วันนี้แม่หมอก็จะใช้ไพ่สำรับนี้ในการเปิด อยากดูสภาวะตัวตนของเพื่อนๆกันก่อนว่า เพื่อนๆ เป็นใครนะ แล้วก็ทำอะไรกันอยู่ แล้วก็ผ่านเรื่องราวใดมาบ้าง เดี๋ยวแม่หมอขออนุญาตเคลียร์พลังงาน ขอเพื่อนๆตั้งจิตเป็นสมาธิไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ใส่ไมค์ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงหรือเปล่า ยินเสียงคำวันนี้มาเช็คสภาวะกันก่อนว่าสภาวะตัวตนเป็นใครนะ เช็คพลังงานของเพื่อนๆกันก่อน ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆ ขอพลังงานของเพื่อนๆค่ะ ขอข้อความนี้เป็นของเพื่อนๆนะคะ การที่เข้ามารับมาชมแล้วมาดูในช่องนี้แล้ว เชื่อว่ามีข้อความถึงเพื่อนๆแน่นอน ไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ทุกอย่างเป็น สายใยเรียงร้อย มีจิ๊กซอว์ตัวนี้เพื่อที่จะไปต่ออีก มีข้อความนี้ถึงเพื่อนๆค่ะ มาดูสภาวะของเพื่อนๆกันก่อนนะ แม่หมอขอเปิด10ใบเลยแล้วกันนะคะ5ถ้วย ผ่านความ เจ็บปวดมาแล้วใช่ไหม ความเสียใจ ความทุกข์ยาก ยอมจำนนแล้วอะกับจักรวาล ขอเปิดก่อนนะ มาแล้ว ราชินีไม้ สเต็งค่ะ คนที่เกิดราศีสิงห์ได้นะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้เช่นกัน ธาตุน้ำกรกฎพฤศจิกมีน ธาตุดินพฤษภกันมังกร โอเค 5544 Chariot คิงไม้คู่กันเลยนะคะ และ2เหรียญ The High Priestess จริงๆ เพื่อนๆ เป็นคนที่มี เซนส์ค่อนข้างแรง แล้วช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างไหวเอนไปกับสภาวะอารมณ์ เชื่อว่าหลายๆท่านคงแปลกใจว่าทำไมอารมณ์ถึงได้สวิงแบบนี้ เดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวอ่อนไหว เดี๋ยวไปเป็น รู้จักคำว่า เอมพาธไหมคะ มนุษย์ฟองน้ำที่ดูดซับพลังงาน สิ่งรอบข้าง อารมณ์ความรู้สึก ไวต่อความรู้สึกไวต่อสัญชาตญาณ เนี่ย คือสิ่งที่เพื่อนๆรับรู้ มีสิ่งที่เพื่อนๆถือไว้ โอบกอดไว้ เป็นคนที่มีความลับพอสมควรเลยนะ ปกปิดความลับ ปกปิดตัวตนของตัวเอง ปกปิดสิ่งที่ตัวเองทำ เพื่อปกป้องตัวเองอะ เหมือนพวกเพื่อนๆกำลังทำ เก็บความลับอะไรบางอย่าง การเป็นตัวเองได้ สัญชาตญาณ ปกปิดความสามารถของตัวเองอะ เหมือนตัวตนภายในขัดแย้งกัน อย่างบอกไม่ถูก เท่าที่แม่หมอสัมผัสได้ เพื่อนๆผ่านกระบวนการเจอกระเทาะทั้งด้าน คนรัก และคนรักเลยนะ คนรักเลย และความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงิน เหมือนเจอกระเทาะหนักเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ ถ้าแม่หมออยากจะสรุปเลยนะ อยากจะบอกเลย เพราะจักรวาลต้องการผลักให้เพื่อนๆเข้าเส้นทางให้เร็วที่สุด การที่เราติดขัดเรื่องการเงินหรือความรักทำให้เราได้กลับมาหาตัวเอง กลับมามุ่งมั่น กลับมาตั้งใจ กลับมาใส่ใจ ปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเอง กลับมาสนใจตัวเอง เนี่ยคือสิ่งที่จักรวาลอะกำลังให้เพื่อนๆได้เห็นศักยภาพในตัวเอง มองเห็นคุณค่าในตัวเอง และก็ก้าวผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้ มันไม่มีความบังเอิญที่อยู่ดีๆ ชีวิตดำเนินมาดีมากๆ อยู่ดีมาเจอเหตุการณ์ที่ ทุกข์เหลือเกิน เศร้าเหลือเกิน เหมือน Dark Night of the Soul นะคะ เพื่อนๆกำลังเจอสภาวะนี้อยู่ ตกไปอยู่เทียบเท่ากับ Dark Night ได้เลยนะ มันเป็นความรู้สึกที่เพื่อนๆอะ พยายามที่จะก้าวออกมาและ จะมาเป็นแสงและ จะมาส่องสว่างและ ถือคบเพลิงและ พยายามที่จะส่องประกาย มุ่งมั่นตั้งใจและที่จะออกมาเป็นผู้สร้าง แต่ก็ยังรู้สึกติดขัด ตอนนี้มันมีสภาวะที่เรื่องยังรู้สึกติดขัด การเงินไม่เพียงพอ รู้สึกว่ามีเท่านี้เอง จะไปแบ่งปันให้ใครได้ จะไปช่วยเหลือใครได้ ในเมื่อตัวเองยังไม่เต็มเลย เห็นคำตอบในคำถามของตัวเองไหมคะ ในเมื่อตัวเองยังไม่เต็มอ่ะ จะ ไปช่วยเหลือใครได้ เพื่อนๆต้องปรับเปลี่ยนสภาวะของตัวเอง เพราะเพื่อนๆรู้สึกขาดในเรื่องทรัพย์ ในเรื่องกายภาพภายนอก ในเรื่องความรักตัวเอง เพื่อนๆถึงได้ขาดความรักดีๆ ถึงได้ขาดทรัพย์ เมื่อเพื่อนๆพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแล้ว เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมีแล้ว เพื่อนๆจะมองเห็นโอกาสที่จักรวาลมอบให้ เนี่ยคือสิ่งที่แม่หมอรับรู้ และเชื่อว่า พอเพื่อนๆได้ฟังคลิปแม่หมอก็ได้ หรือได้ทรายจากสัญชาตญาณของตัวเองเลย เพื่อนๆเป็นคนที่มีคู่ทางจิตวิญญาณมาด้วยนะ มีคู่ทางจิตวิญญาณมาด้วย อันนี้ขนาดยังไม่ได้ถามจักรวาลไป ยังไม่ได้ถามไพ่ว่า จะเปิดเส้นทางใดให้อะ แทบจะมีคำตอบอยู่ในไพ่สำรับนี้หมดเลย มองให้เห็นค่ะเพื่อนๆ การที่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเข้ามาในชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นั่นคือสิ่งที่จักรวาลกำลังบอกหรือไกด์บอกว่า เขาคนนั้นอาจจะเข้ามาส่องแสงสว่าง เขาคนนั้นถึงจะเข้ามาเป็นบทเรียนก็จะทำให้เราได้ตื่นรู้ มองให้เห็นสิ่งที่จักรวาลมอบให้ มองให้เห็น โอกาส ที่เพื่อนๆจะได้ควบคู่ทางเดินชีวิตไป มีบุคคลที่เข้ามามองเห็นถึง2คนด้วยนะ เพื่อนๆอาจจะตกอยู่ในสภาวะที่ เสียใจกับอีกคน แล้วอีกคนเข้ามา การเงินติดขัด แต่ก็รู้สึกว่ามีสิ่งที่กำลังจะต้องทำ มันเป็นความสับสนที่อยู่ในใจอะเพื่อนๆ ที่แม่หมอรับรู้ได้ ความสับสน ความไม่ชัดเจน ความไม่ชัดเจนกับตัวเอง เพื่อนๆต้องถามกลับเข้าไปในตัวเองเลยนะ ตอนนี้รู้สึกอย่างไร ตอนนี้ควรทำอะไร บางคนท้อ บางคนเหนื่อยกับการที่เดินทางทางด้านจิตวิญญาณ จะออกมาเป็นผู้ให้ทั้งที ทำไมถึงเจออุปสรรค เพราะเพื่อนๆจะได้ช่วยเหลือ ผู้คนอีกมากมาย เบื่อจริงๆเลยแม่หมอฟังคำนี้มามากแล้ว การช่วยเหลือของเราอะบางทีอาจจะไม่ใช่ในมิติของ โลกของกายภาพ เราอาจทำการสวดมนต์ แผ่ส่วนบุญแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน การแบ่งปันรอยยิ้ม การบอกทักษะ ความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆในสิ่งที่เรามี การได้ช่วยเหลือในสิ่งที่เรามีอะค่ะเพื่อนๆ เมื่อเรารู้สึกเต็มแล้วเรามีในสิ่งที่เราสามารถแบ่งปันให้อะนั่นแหละเพื่อนๆ มันเป็นการช่วยเหลือที่ เกิน ประมาณมากๆ สิ่งที่อยากบอก อันนี้แค่เป็นสภาวะของเพื่อนๆนะคะ สภาวะของเพื่อนๆที่เพื่อนๆกำลังเจออยู่ อยากจะออกมาจังเลยแม่หมอ อยากจะออกมาเป็นผู้ให้ แต่ทำไมยังขาดแคลนอยู่ ทำไมยังเจอเรื่อง toxic อยู่ ทำไมยังหมุนเงินไม่ทันเลย แล้วต้องมาเจอปัญหากับคนรักอีก เพื่อนๆมี คนที่ต้องออกมาทำงานทางด้านจิตวิญญาณด้วยกันนะคะ มองว่าถึงช่วงเวลาที่พร้อมแล้ว มองให้เห็นค่ะว่าตอนนี้จักรวาลกำลังส่งใครเข้ามา ควบคู่ ปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเอง ถึงเวลาปรับเปลี่ยนแล้วอะ มันเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่เหมาะสมที่ ทุกอย่างกำลังกลับด้าน มันรวดเร็ว แปดไม้เท้าไม่ได้ขึ้นจริง แต่มี The Chariot ขึ้น มันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่พลิก เพื่อนๆเลยนะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตเพื่อนๆ ทุกๆอย่างกำลังปรับเปลี่ยนไป แล้วมาดูกันว่า จักรวาลน่ะกำลังจะมอบเส้นทางใดให้กับเพื่อนๆมาดูกันนะ จักรวาลกำลังจะมอบเส้นทางใดให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของแม่หมอในวันนี้นะคะ ถ้าใช่ถ้าตรงสภาวะของเพื่อนๆยังไงเม้นบอกแม่หมอหน่อยนะ สองไม้ กำลังจะได้ออกเดินทางหรือเปล่าคะเพื่อนๆ มีบางสิ่งบางอย่างที่เพื่อนๆอยากทำ get idea ได้รับสายสัญญาณมาแล้ว ได้รับสารมาแล้วว่าจะต้องทำสิ่งนี้นะ มาดูกันนะคะ ว่าจักรวาลกำลังจะมอบเส้นทางใดให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆได้ไพ่สองไม้ สามเหรียญ ไพ่หล่นนะคะเพื่อนๆ The Emperor 6ดาบ จักรวาลจะมอบเส้นทางใดให้กับเพื่อนๆ 7ถ้วย พักหลังนี้แม่หมอปล่อยไพ่เด้ง อยากให้ออกมาเองค่ะ อยากให้รู้เลยว่านี่คือพลังงานของเพื่อนๆนะ จักรวาลกำลังจะเปิดเส้นทางใดให้กับเพื่อนๆ จะมอบเส้นทางใดให้กับเพื่อนๆ แปะไม้เท้าขึ้นจริงๆ ราชินีไม้ยังขึ้นอยู่นะ พลังงานของเพื่อนๆ จักรวาลกำลังจะมอบเส้นทางใดให้กับเพื่อนๆค่ะ The World สวยงามไม่เหมาะขนลุกอะ <laughs> ขนลุกจริงๆกับพลังงานของเพื่อนๆ Judgment โอ้ ควีนดาบ ถึงเวลาแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูนะ อันนี้นี่ เฟมินีนเยอะมากเลยนะคะ พลังงาน แต่ก็จะมี ความ balance ทางพลังงานค่อนข้างเยอะ จักรวาลจะมอบเส้นทางใดให้กับเพื่อนๆ จักรวาลกำลังจะมอบการตัดสินใจครั้งสำคัญให้กับเพื่อนๆ การตัดสินใจครั้งนี้ที่เพื่อนๆกำลังจะตัดสินใจเส้นทางที่เพื่อนๆจะตัดสินใจ จะนำพาเพื่อนๆได้เข้าสู่กระบวนการการตื่นรู้อย่างแท้จริง และเข้าสู่การเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ เพื่อนๆจะเข้าสู่ การรู้จุดประสงค์ของตัวเองว่าตัวเองเกิดมาทำไม มันเป็นสิ่งที่รู้ได้ด้วยตัวเองจริง ปัจจตังนะคะ เพื่อนๆ มันเป็นปัจจตัง รับรู้ได้ด้วยตัวเอง ไม่สามารถอธิบายได้เลย แต่ละคนเกิดมามีเป้าหมาย มีจุดประสงค์ ที่แตกต่างกัน แต่ชัดเจนเลยทั้งหมดทั้งปวงอะ รวมกันเป็นหนึ่ง วีวันเนตเพื่อนๆ คือยกระดับ พาทุกคนยกไปมิติที่5ขึ้นไปมิติที่5เหนือขึ้นไป มิติที่5ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ยังมา แต่เราจะเหนือไปยิ่งกว่านั้น มันพูดเหมือนเวอร์นะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เรียนรู้เรื่องพลังงานมา จะเข้าใจเลย แม่หมออาจจะอ่านไพ่ไม่เหมือนกับแม่หมอท่านอื่น เชื่อว่าถ้าถึงพร้อม ถึงช่วงเวลาที่พร้อม เพื่อนๆก็จะเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอพูดในวันนี้ สิ่งที่แม่หมอเข้าถึงกับไพ่ในสำรับนี้เลยก็คือ จักรวาลกำลังจะเปิดเส้นทางให้กับเพื่อนๆ มันมีสิ่งที่เพื่อนๆที่จะต้องลงมือสรรสร้าง และเพื่อนๆมีไกด์ มีครูรุ มีครูบาอาจารย์ มี angel เชื่อว่าเจอ angel เยอะมาก บ่อยมาก หนักมากในช่วงนี้ แล้วก็งงและเริ่มสับสนและ search หาก็แล้ว อะไรหาก็แล้ว ขออยู่เฉยๆก่อน นิ่งก่อน แล้วก็ฟังสภาวะตัวเอง ดูซิอัตราตัวไหนมันโผล่ขึ้นมา ความคิดไหนมันขึ้นมา ความคิดนี้ขึ้นมา เพื่อนๆยัง ไปต่อกับ เขาเรียกไง สานต่อกับความคิดนั้นไหม สมมติความคิดนี้โผล่ขึ้นมา ทำไมจนจัง ทำไมไม่มี ทำไมรู้สึกลำบาก มันก็จะต่อต่อต่อ แต่ถ้าความคิดนี้ขึ้นมา ก็ชีวิตเกิดมาอย่างนี้ ก็ต้องสู้ต่อไป ก็ต้องหาสิ แล้วเพราะอะไรล่ะ อ๋อ จัดการระเบียบไม่ได้ เดี๋ยวเราก็มานี้ แต่ก็ถือว่าสานต่อเช่นกัน แต่เราออกแบบความเป็นตัวเราได้ เมื่อเราได้มาเกิดใน มิติที่3แล้วอะ อย่างไรแล้วเราก็ต้อง ใช้ชีวิตให้มีความสุข ชีวิตเราลิขิตเองค่ะเพื่อนๆ โชคชะตามาเป็นยังไง เป็นอย่างนั้นจริง แต่เมื่อ เราเรียนรู้ที่จะอยู่เหนือพลังงานแล้วอะ เราจะสามารถอยู่เหนือโชคชะตาได้ เรารู้แล้วล่ะว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น ปรับเปลี่ยนพลังงานไงคะ ทำไมเขาถึงดูดวงกัน การดูดวงไม่ใช่การ ตัดสินหรือว่าอะไร แต่เป็นการบอกว่าถ้าเพื่อนๆเลือกทางนี้จะเกิดเหตุการณ์นี้ แต่ถ้าเพื่อนๆมีความคิดที่เปลี่ยนไป ไพ่ก็จะเปลี่ยนไป โชคชะตาก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน เมื่อไพ่บอกมาแล้วว่าโชคชะตามาเป็นแบบนี้ แล้วถ้าแบบนี้จะแก้ไขไปในทางที่ดีได้ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทำตาม ชีวิตก็เป็นอีกแบบหนึ่งเช่นกัน ไพ่เขาถึงมา ใช่ค่ะ เขารู้ล่วงหน้า เขารู้ล่วงหน้าจริง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้อยู่ที่เพื่อนๆเลย แล้วจักรวาลบอกว่า เพื่อนๆกำลังได้รับ เพื่อนๆได้รับแล้ว ได้รับสายสัญญาณจากแองเจิล ครูครูบาอาจารย์ เชื่อมั่นในตัวเองละ เชื่อมั่นและกลับมายึดมั่น ใน ในความสุขของตัวเองอะฉันจะไม่จมทุกข์แหละกลับมาเลย6ดาบเนี่ย แบบ กลับมาแล้วอะ ไม่เอาแล้วโบกมือลาแล้วปล่อยวางแล้วปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ เกิดขึ้น ไม่ว่าจะ การเงินความรักการงาน สภาวะสังคมสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมภายนอก บ่งบอกถึงตัวตนภายในของเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆยังเจอคน toxic เจอสภาวะที่ไม่ดีบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนภายในที่มันรู้สึกว่ามันไม่เต็ม มัน toxic มันเกิดความวุ่นวาย ทำยังไงล่ะ รับรู้แล้วปล่อยวาง รู้แล้วปล่อยรู้แล้วปล่อย ไม่สานต่อความคิด ก่อนหน้านี้แม่หมอยอมรับเลยว่าแม่หมอพูดออกไปประมาณว่า ให้ปรับเปลี่ยน vibration ใช่ปรับเปลี่ยน vibration เป็นการที่เราอะ เปลี่ยนแปลงพลังงานเปลือกนอก แต่จะทำยังไงล่ะให้สภาวะนั้นอะคลายลง เราเพียงรับรู้และปล่อย วางรับรู้และปล่อยจิตจะละเอียดขึ้นเรื่อยๆและทำให้เพื่อนๆอะไม่เกิดสภาวะนี้ขึ้นเพราะเพื่อนๆไม่ไปคอยตามแล้วกับ สภาวะนั้นๆที่มันเกิดขึ้นกับเรา เชื่อว่าเส้นทางที่เพื่อนๆเลือกเดินอ่ะมันมีหลายทางมากๆมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆที่เพื่อนๆแบบ อยากจะทำมีความฝันมีมุมมองหลายๆมุมมองให้เพื่อนๆตัดสินใจ และเพื่อนๆอ่ะเลือกเลย ตัดสินใจเลย อะไรยังทำไม่ได้ให้ปล่อยวางอะไรทำได้ให้ทำก่อน มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วเพื่อนๆจะก้าวกระโดดเลยเพื่อนๆ แม่หมอทำได้แค่เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เดินบนเส้นทางนี้ แม่หมออยากจะบอกว่า สิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่ เพื่อนๆไม่ได้มาผิดทางนะ แล้วแต่คนก็จะเจอกระบวนแต่ละคนน่ะ จะเจอกระบวนการแตกต่างกัน บางคนมีโซแพนมาว่าเจอให้เหตุการณ์เนี่ย เราตื่นโพ่งเลย แต่บางคนเนี่ยเจอหลายเหตุการณ์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันอาจจะ ด้วยแพนโซแพนด้วยกรรมเก่า ด้วยปัจจุบันขณะที่ยังไม่ยอมตื่นยังดื้อ เราเพียงยอมรับปล่อยวางบอกออกไปจากจักรวาลเลยยอมแล้วยอมจำนนแล้ว ขอจุดประสงค์ในการที่ลงมาเกิด จะทำอย่างไร ให้ก้าวผ่านตรงนี้ไปได้ ร้องขอเลยค่ะ ยอมจำนนแล้วเปิดทางให้ตัวเองให้ได้รับ เพื่อนๆจะได้รับ เพื่อนๆจะรู้ เพื่อนๆจะก้าวผ่านไปได้ แล้วสิ่งที่เพื่อนๆกำลังก้าวไปมันจะเป็นแสงสว่างให้ทุกคน มันจะเป็นการป่าวประกาศ เพื่อนๆจะลอยอยู่เหนือโชคชะตา เพื่อนๆจะอยู่เหนือสิ่งที่ ตัวเองลิขิตมา มันเป็นการรู้แจ้งเหมือนตื่นโพงอะความรู้สึกเหมือนตื่นโพงอะคำนี้มาตั้งแต่เช้าเลยแม่หมออัดคลิปวันที่ 20 นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 21 แล้ว 21 สิงหา เพื่อนๆจะได้ตื่นโพงจากกระบวนการนี้ ปล่อยวางค่ะเพื่อนๆ การปล่อยวางแล้วก็มูฟ ก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้า อะไรที่พังแล้วเสียแล้ว ซ่อมไม่ได้แล้วปล่อย อะไรที่วางได้วาง เพราะต้องก้าวต่อไป ชีวิตคนเราความสุขของเรา เราต้องเป็นคนรักษา เพื่อนๆรักที่มัน toxic ก็ต้องทิ้ง งานที่ไม่ใช่ แปลว่างานที่ไม่ใช่อ่ะ รู้สึกไหมว่าดิ้นดิ้นดอนดอนเหลือเกิน ตอนแรกก็รู้สึกว่าต้องทำให้ได้ สักพักรู้สึกไม่ใช่ทางแล้ว ทำไมมันถึงไม่ใช่ แปลว่ามันมีเส้นทางที่ ใช่มากกว่า ที่จักรวาลกำลังจะมอบให้กับเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้จักรวาลมอบมาให้ ใช่ค่ะ เพื่อนๆจะต้องเดินเส้นทางนั้นเพื่อที่จะสานต่อไปอีกเส้นทางนึง เหมือนวิ่งไม้ผลัดอะค่ะ ไม้แรกมาแล้ว ต้องไม้ที่สองก็ต้องพร้อมที่จะเปลี่ยน ถ้าไม้ที่สองไม่ทันได้ระวังที่จะได้รับหล่น เสียเวลา เพื่อนๆลุกขึ้นสู้ แล้วไปต่อ แม่หมอทำได้แค่ฮิว เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ทุกๆอย่างกำลังก้าวไป 2 3 6 7 8 มาเลย ตามลำดับ เพื่อนๆจะเหนือความคาดหมายกับเส้นทางที่จักรวาลมอบให้ในตอนนี้ เพื่อนๆเปลี่ยน vibration พลังงานเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน ออกมายิ้มออกมาสดใส ตื่นโพ่ง ล้างหน้าเดินไปล้างมือเลย ตอนนี้ ปรับเปลี่ยน vibration อะไรทำได้ก่อนทำ รู้เนื้อรู้ตัว รู้ลมหายใจเข้าออก สิ่งอะไรที่เราทำได้ทำ ความคิดปิ้งแวบอะไรที่โผล่ขึ้นมา กลัวใช่ไหม ยังมีความกลัวติดอยู่ เกี่ยวกับฝ่ายมืดฝ่ายแสง ขอค่ะ ขอกับจักรวาลไปเลย ขอฝ่ายแสงนำทาง ขอให้เข้าจุดประสงค์ ในการมาทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วเพื่อนๆจะรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเหนือความคาดหมายจริงๆ เหนือจินตนาการ เหนือ ยินดีกับเพื่อนๆค่ะ ยินดีกับเพื่อนๆที่ได้มารู้จัก ได้มาร่วมทาง ได้มาพูดคุย นะ แม่หมอขอ ไพ่อีกสำรับแล้วกัน แม่หมอก็ยังมีความรู้สึกว่าชอบไพ่เทพคติมากๆในการสื่อสาร เขาจะให้ แง่คิดหรือมุมมองใหม่ๆ หรือแบบเขาเรียกไงเป็นไกด์ ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอข้อความปิดท้ายคลิปนี้ ส่งถึงเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและไวเบชั่นตรง กับเส้นทางที่จักรวาลมอบให้ค่ะ เส้นทาง จักรวาลเปิดเส้นทางThe Fool นันทนาการเสียงดนตรี บนเส้นทางที่เพื่อนๆเลือกเดินอะ จงเป็นอิสระ ใช้ใจนำทาง ไม่ยึดไม่ติด ใช้ใจจริงๆ เพื่อนๆอาจใช้เสียงเพลงในการ grounding ตัวเองได้ด้วยนะ สวยจริงๆ จักรวาลกำลังเปิดเส้นทางใดให้กับเพื่อนๆ ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ อยู่เหนือทุกอย่าง เชื่อว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังจะ เห็นไพ่แล้วก็แบบ รู้เลยอะเพื่อนๆมีจิตพระผู้สร้างมากๆเลยนะ เป็นผู้ที่เกิดมาให้ไพ่ energy ก่อนหน้านี้ก็เป็น6เหรียญ พร้อมที่จะออกมาเป็นผู้ให้แล้วสรรสร้าง คิดจะทำอะไรทำเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่น อยู่ในหลักศีลห้า ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เดือดร้อนผู้อื่น ทำเลยค่ะ มองให้เห็นสิ่งที่ตัวเองมี เพราะอะไรเราถึงไม่พร้อม เพราะใจเราหรือเปล่า เอาชนะใจตัวเองให้ได้ เราดีกว่าคนเมื่อวานได้ แม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ แม่หมอจะพูด จิตวิญญาณ และก็ให้รู้ถึงสภาวะกับ การใช้ชีวิตในมิติที่3ได้ แบบบางครั้งก็จะพูดไปแนวแบบ มิติ ที่5ไปเลย ก็คือเป็นเรื่องของพลังงาน เพราะว่าเราปรับเปลี่ยนพลังงาน ชีวิตเราอ่ะมันก็จะปรับเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน ยินดีกับเพื่อนๆที่เดินทางมา การที่เรามาเจออะไรหลายๆอย่าง มากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอ่ะ อย่าไปน้อยใจตัวเอง อย่าไปน้อยใจโชคชะตา อย่าไป เพราะเราเลือกทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆ เพราะเราเลือก ในสิ่งที่เราเลือกเดินมันคือทางที่ดีเสมอ เราเจอตรงนี้ก่อนดีกว่าพอเราไปขึ้นไปสูง แม่หมอนึกถึงคำคำหนึ่ง เวลาที่เราจะกระโดดขึ้นที่สูง เพื่อนๆเห็น คนที่กระโดดขึ้นสูงอะค่ะ จะต้องย่อตัวลงต่ำก่อน เพื่อที่ตัวเองอะ จะได้ขึ้นไป มันไม่ใช่กราฟหุ้นที่ขึ้นขึ้นลงลง แต่เป็นการ ขึ้นไปแล้วลงมา เพื่อที่ตัวเองจะขึ้นไปได้อย่างยั่งยืน อยู่กับตัวเองค่ะ มีสมาธิรับรู้ลมหายใจเข้าออก และมีความสุขในทุกๆวัน สิ่งไหนทำได้ทำได้ก่อน ทำ ปล่อยวางอดีต เราไม่สามารถแก้ไขได้ การที่จะไปรับรู้อดีตชาติ กรรมเก่าหรืออะไร ไม่สามารถนำมาลบล้างได้ สิ่งที่ทำได้แผ่ส่วนบุญ แผ่เมตตา ทำบุญ สร้างส่วนบุญ สร้างกุศล ไม่น้อยอกน้อยใจ สร้างมากก็เป็นกุศลของเรา เพราะอะไร ได้มาให้ ไม่ได้ให้ด้วยทรัพย์ ให้ด้วยจิต ให้ด้วยใจ ให้ด้วยการแผ่ส่วนบุญ ให้ด้วยการล้างกรรม แบบนี้เพื่อนๆ แม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เดินทางทางด้านจิตวิญญาณค่ะ เติบโตไปด้วยกันกับช่องของแม่หมอนะคะ สวัสดีค่ะ